สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวล่อหมู่กันหลายกล่องมือนี่ดีใจจนสั่นพี่น้อง
<laughs> ครับผม
โอปอกระตึกเบิกทรัพย์กระตึกถือทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะทั้งโอปอทั้งเบิกทรัพย์
ครับ เอาให้ดูก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือทีมงานเขียนนะครับ วันที่มาสัมภาษณ์นะครับผม
อืมครับหลักฐานเก่า
ให้ดูก่อนหลักฐานเก่า
โอ้ย 16นี่เดียวอันเบิกทรัพย์
ครับวงกลมด้วยนะฮะ
ว่ามันตรงกันกับเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ไปทื่นโอปอได้บักหลายโอปอไปลักซื้อจักบาทมือนั่น
โอ้หลายอยู่นะครับ หลาย
แสน
อืม
อยู่นะฮะ
บ่ตัวละแสนบ่เจ้าไปซื้อมือนั่นเจ้าได้จักบาทเจ้าบินมาได้หามงูงีบได้มือนี่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้ไปเลี้ยงเลยวันนี้นะฮะ วันนี้พาทีมงานไปเลี้ยงเลยนะครับผม
อัน
เอา
อืมครับ
เบิกทรัพย์เพิ่งรู้นะคะเมื่อกี้ไล่สดไปบ่โอปอบ่อยู่เลยบ่รู้โอปอไปลักถือได้ค่าที่คืนเด้อค่ะเด้อซื้อที่เจ้าได้หลายแสนแม่นบ่
ง่ายๆเอา ไม่อยู่ไม่อยู่ครับ ไม่บอก
เจ้าบอกข่อยมาเลยเจ้าฮอดล้านบ่
<laughs> ไม่บอก <laughs> ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เจ้าไปลักซื้อเลยน่ะ 16น่ะ
ครับผม ถ้าเกิดผมได้ซื้อหนักครับผม
โอ้โอปอไปลักซื้อเบิกทรัพย์ได้ค่าที่คืนย้อนโอปอนี่แหละ
ครับ ครับ ก่ อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพระธุดงค์นะฮะ
โอ
งวดนี้สำหรั้บผมคืองวดที่2แล้ว
แม่นอีหลีค่ะแม่นอีหลี
ครับงวดที่แล้ว 89 นะครับ งวดนี้คือ 1661 กลับด้วยนะครับ
จ้า
สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับเนาะ
เอาอันโอปอเคยบอกทางช่องเด้ค่ะว่าอันถ้าเลขออกอันพระท่านปล่อยต่องวดเลยเพราะมันเป็นคำนวณบ่
ครับ เห็นไหม คำนวณครับท่านให้มา 193 แล้วก็เนี่ย 163 นะครับ
เอาโอปอไปวัดมาบ่บางหันนี่ไปหาลูกแล้วแวะไปเอาเลขน้ำปูบ่
ไปรับลูก ท่านโทรให้ไปหา
โอ
ไปแบบด่วนๆเมื่อกี้ก็คือ
้
รับลูกจากโรงเรียนเสร็จปุ๊บก็มาเลย มาวัดเลย
หูยินข่าวว่าอันโอปอถวายท่าน100,000พุ่นนะ
ก็คิดว่า
แสดงว่าหลายเมื่อหลายแสนอยู่ได้นี่เพิ่นถือนี่
นะฮะ <laughs> คิดว่านะครับผม
คิดว่าจะถวายหลักแสนใช่ไหม
คิดว่านะครับผมก็ดูก่อนนะฮะ
ป๊าด
ครับ ก็ถือว่าได้อยู่ครับสิครับ รอบนี้คือว่า
ค่ะดีใจน้ำเด้อค่ะ
ลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยว่าเดี๋ยว้พาทีมงานไปเลี้ยงก่อนเลย
โอ
ไม่ต้องอะไรพูดอะไรมาก
<laughs> อีนี่ว่า
ไม่พูดอะไรมากนะฮะ
อย่ากินข้าวแรงเด้อบัดนี้
ถ้าออก 193
ใส่ยกอีกแน่ยกอีกแน่อยากเห็น
ถ้าออก193นะฮะ โอ้ ลองดูสิ
เป็นจังไดเดี๋ยวยกข้างไว้ถ่ายรูปกัน
<laughs> คือผม ตัวนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเนาะ
เยอะเหรอ
ผมไม่ได้ซื้อตัวละแสนเหมือนเขาหรอก มันไม่มีเงินซื้อตัวละแสนหรอก ตัวละหมื่น
หมื่นคูณหมื่น
ครับ ตัวนี้ ถ้าได้ตัวนี้
193เหรอ
นี่ สองตัวนี่ ตัวละหมื่นนะครับ
ป๊า
อืม
ผมซื้อเลขไปหมดประมาณ
ด
40,000 เอาง่ายๆ
ป๊าดคูณเอาป๊าดเหรียญตัวละ40,000
คูณเอาครับ ครับผม 40,000 นะฮะ
เจ้าก็ได้หลายแล้วเนาะ
ก็คือถ้าออกตัวนี้ได้เยอะนะครับ
ข่าวยินข่าวว่าโอปอฝันดีพร้อมก่อนเลขออก ฝันว่ามีจังใด
มัน มันเป็นงวดเก่าเนาะมันก็สมมุติว่าเราฝันเนี่ยมันก็เหมือนว่าจะเป็นงวดเก่าไปนะฮะ
เออ
เอาเลขของพระอาจารย์ก่อนดีกว่า
ต่องวดไปเลย
ครับต่องวดไปเลยให้มาเม็ดเดียวนะครับต่องวดงวดนี้ออกวันที่เท่าไหร่ครับวันที่1
หนึ่ง
วันที่ 1อยู่เลยเนาะ
น่าจะหนึ่งนะครับผม
อ่ะ
หนึ่ง
น่าจะเป็นหนึ่ง
ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าคิดว่าวันที่ 1เนาะถ้า
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่างวดเดือนกุมภานี่แหละครับ
เออ จ้า
ไม่วันที่1กับวันที่2เนี่ยผมไม่รู้วันไหน
คือโอปอนี่ บอล่อไผปล่อยเลย
ปล่อยก่อนครับผมเดี๋ยว
ออกปุ๊บโอปอปล่อยปั๊บ
ว่าจะเอาเลขเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลขคนอื่นมาปล่อยเหมือน 193นี่ปล่อยก่อนเลย
เออแต่ถ้าไปตรงกับใครก็ไม่ทราบนะโอปอจะปล่อยต่อเลยวันนี้
ให้ผมปล่อยต่อเลยครับ
ค่ะว่า
คือสถิติเก่าของหลวงปู่ก็คือ9งวดติดนะครับผม
9 งวดติด
แล้วท่านก็ไปธุดงค์แต่ตอนนี้ท่านกลับมาแล้วก็คืองวดนี้งวดที่2นะครับอันนี้ไม่ใช่ลายมือผมเขียนนะอันนี้เป็นลายมือทีมงานเขียนนะครับ ที่ได้มาสัมภาษณ์รอบนั้นนะครับผมนะฮะนี่นะครับ แต่ผมซื้อทุกตัวนะผมซื้อทุกตัวผมกลับทุกตัวนะครับ
อืม ครับ
นะครับบางท่านอาจจะเห็นนะบางท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเนาะนี่นะครับ หลักฐานนะครับงวดประจำวันที่17มกราคม2567นะครับ นี่นะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับงวดนี้ถือว่าลืมตาอ้าปากได้นะ <laughs> เน้นเยอะนะครับผมเน้
โอ้ค่ะดีใจน้ำเด้อค่ะแสดงความดีใจด้วยนะคะ
น ครับ ครับถ้า ไม่ปกติก็ไม่ซื้อนะปกติก็จะให้เบิกทรัพย์เป็นคนซื้อนะครับ ครับ
อืมกัดกันแล้ว
รอบนี้ก็เลยลองซื้อเองดูก็เลยถูกนะครับผม
ค่ะ
ถ้า163นี่ก็คือเต็มๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ แล้วเมื่อกี้เข้าเรื่องดีกว่าคือเมื่อกี้ไปรับ
แย่งลูกกัน
ลูกสาวมาจากโรงเรียนนะครับพระอาจารย์ก็กิ้งก้างมาบอกว่า โยมอาตมาได้แล้วนะ
โอ
อาตมาได้แล้วนะ
้ เป็นดีใจ
โอ้โห รับลูกเสร็จรีบมาเลยครับผม
ไม่รอเลย
ได้มาเข้าหัวสมองเป๊ะๆนะฮะ
โอ้
ลอตเตอรี่มาเจอกันเลยรอบนี้
คือ พระธุดงค์นี่โทรเรียกเลย
โทรเรียกครับเป็นครูบาอาจารย์นี่แหละครับผม
เป็นครูบาอาจารย์ค่ะวัดกับบ่อยู่ไกลบ้านเด้ อยู่ไกลๆเด้แต่ว่าไม่บอกนะคะว่าวัดไหน
ถ้าเอ่ยชื่อนี่คือว่าอ๋อกันทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับท่าน
จ้า แต่ว่ายังไม่บอกใช่ไหม
พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผม
เออแต่วัดอยู่
ฉายา
ใกล้บ้านโอปัว
ก็ไม่ไกลกันนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับผมแต่ก็ไม่ท่านก็ไม่อยากจะออกสื่อนะครับตอนแรกผมก็บอกพระอาจารย์ไม่ออกแล้วครับไม่ออกหรอกให้โยมนั่นแหละเพราะว่าโยมก็กำลังจะสร้างอยู่อะไรเงี้ย
บ่ไกล ไม่ไกลไม่ไกล แต่ อันหูยินข่าว อันย้อนรอยตั้งแต่หลายปีขึ้นหลังเนาะอัน17งวดติดนะมันอีหลีบ่ แม่นเจ้านี่บ่17งวดนะ
17งวดสมัยก่อนนะอาจจะใช่นะแต่ว่าที่เขาซากันนะฮะ
ที่ว่า ที่อันหกปีขึ้นหลังเลยเด้เพิ่นได้นะเพิ่นบอกนะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่ว่าช่วงที่ผมมาทันคือของท่านนะ9งวด
จ้า
มาช่วง17งวดนี้ก็คือว่าท่านจะได้มาเป็นสูตรคำนวณ
อืม
นะครับ เนี่ย สำหรับผมเนี่ยที่เจอกับตัวเป็นๆเนี่ยคือ2งวดละ งวด 89 กับงวด 1661เนี่ยนะครับ
จ้าจ้าแม่นแม่น ตั้งแต่ออกคลิปบ่คันพลาดโอปอนี่
ยังครับผมยั
แม่นอีหลีเด้
งครับ
อืม
พระธุดงค์ตัวละแสนเอาพิมพ์รอไว้นะครับ FC คอมเมนต์ไว้นะพิมพ์รอไว้นะครับผมเดี๋ยวจะตามให้ตลอดสำหรับแนวทางพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผม ท่านให้3ตัวเลยนะฮะต่องวดทันทีเลย3ตัวนะครับ เอาแล้ว แคปหน้าจอไว้นะครับให้ FC แคปหน้าจอไว้ถ้าชอบนะครับผม
ค่ะ ชอบจังตามเนาะค่ะเนาะ
เป็น แนวทาง
ค่ะบาด ใจร้อนแล้ว ฟังมาโดนเติบแล้วอยากเห็นแล้ว
284
ว่าเพิ่นต่องวดตัวใด
824ด้วยเอากลับไปกลับมาเนี่ยเนาะ
โอ้
โอเคนี่ครับผม
ต่องวดเลย
ต่องวดเลยครับท่านบอกว่าต่องวดทันทีไม่ต้องรอปล่อยก่อนดังก่อน
อืม
เอามันตัวเดียวกันแม่นบ่นี่
ใช่ใช่ใช่นี่กลับไปกลับมา
284 824
แต่ท่านให้มาตัวนี้
โอ้เอาโอปอมัก2 824ตีจังกลับ
824 ใช่
โอ
อื้
พระเอกพระธุดงค์ปล่อยต่องวดจ้า
มครับ
ครับ
1 กุมภาพันธ์เนาะ2567เด้อ
ครับท่านต่องวดให้เลยนะครับงวดนี้งวดที่3นะครับผมสำหรับที่ผมไปขอมานะครับกับท่านเนาะแต่สถิติเก่าของท่านคือเมื่อ
ค่ะ
6-7 ปีที่แล้วก็อย่างที่เบิกทรัพย์ว่านั่นแหละ17 งวด
17งวด
แล้วก็ของผมมาสัมผัสได้กับท่านก็คือ9งวด
แบบ
แต่ใหม่ล่าสุดคืองวดนี้งวดที่3 ครับ
คืออัน มีคนสั่งให้เพิ่นหยุดปล่อยแม่นบ่จ้าเพิ่นถึงหยุด
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเพิ่น
เพราะว่าเจ้ามือจ่ายบ่ไหวแล้ว
เอาง่ายๆเจ้ามือจ้างหยุดแล้วไปเอา
เจ้ามือจ้าง
โอ้เจ้ามือ
ง่ายๆเจ้ามือ
หยุด
จ้างยังเลิก
จ้างหยุดสมัย
อ๋
ปล่อยเลยอ่ะ
ก่อนนะฮะสมัยก่อน
อ
นะครับ
ถือจนเจ้ามือจ้างหยุด
อันนี้เป็นเลขพระธุดงค์นะครับผมพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับฉายา นะครับก็เลยขออนุญาตท่านเรียกว่าพระธุดงค์ตัวละแสนนี่แหละ มันขลังดีนะแม่นดี
ขางดีแต่โอปอเล่นตัวละแสน
ไม่ถึง
<chuckles>
จักหมื่นตัว
40,000ครับผม
40,000 ตัวละ 40,000
ตัวละ 40,000
สี่ไม่แล้วทั้งหมด
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
อ๋อ
ตัวละหมื่น
ครับ
ตัวละหมื่น
แต่ว่าผมเน้น 16 ไงที่ผมได้เยอะคือผมได้
แสดงว่าได้เยอะอยู่เนาะ
อืม
1661
ครับ
ที่ผมวงกลมไว้นี่แหละครับกับ93 ที่ซื้อเยอะ
วันนี้เตรียมตัวพุงกางนะครับผม
วันนี้เตรียมตัวพุงกลางเลยทีมงานเนี่ยผมพาวันนี้พาไปเลี้ยงเลยวันนี้
ครับ
ค่ะมื้อนี้มีผู้ใดแน่นอนนี่เนาะมีน้องพารวยนิวพารวยเบิกทรัพย์นาคีปอพารวยโอปอพารวยปออีไต
ครับ ครับ
เจนุชพารวยเจดวงพารวย
ครับวันนี้เรามีส่วนลดด้วยวันนี้ไปกินจนมีส่วนลดอะถูกเลขบ่อย
โอ้ใจให้ไหวเด้อบาทนี่กินหลายเถอะเด้
นะ ถึงว่า ถึงว่าไม่ผอมสักที
<chuckles>
ว้า
เก็บกดอ่ะ
ถ้าจะถือเลขดูบ่จอยดอก
กิน เอ้ากินจนมีส่วนลดเนาะ คือ
เออ
เรามีโชคมีลาภนะครับผมเราก็แบ่งปันให้พาทีมงานไป
คือ ประจำค่ะ
ครับ
คันบ่ถือเลขบ่ได้กินแม่นบ่
กินเลี้ยงนะครับ มาไม่ถูกเลขไม่ได้กิน <laughs> ครับ
โอ้ยขอบคุณโอปอหลายๆเด้อมีน้ำใจ
ครับผมเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง
ครับ
ชอบจังตาม
เพื่อความบันเทิงนะครับ FC ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ
เอาขึ้นอีก
ครับ
ครับ
จักรอบเนี่ยอันท้ายคลิปบาดนี้สิว่าบ่เห็นเดิพี่น้อง
อ่ะโอเค นี่นะครับ
เอาจดไว้เด้อ
ย้ำนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มักจังตามเนาะ
ครับผม
ค่ะ แคปไว้แคปไว้ค่ะ ชอบค่อยตามจ้า
ต่องวดไว้ก่อนนะครับ ต่องวดก่อน